ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิ้งร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีพ่อหนุ่มมาทำอะไรตรงนี้หรือ
พอดีว่าผมจะมาตีบวกปืนนะครับคุณลุงเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนว่ามันตีบวกแล้วหรือยังบวกปืนใช่ไหมอ้าวชิบหายกูบวกแล้วดีกว่านะครับเอาอันใหม่อันใหม่ปืนอันไหนยังไม่ได้บวกนะครับผมนะปืนอันนี้นะเดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะใช้อะไรในการตีบวกนะครับใช้อะไรบ้างว่าโอ้โหใช้เกล็ดมังกือค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียว
ลุงว่าใช้เกตมาก่อน
ทุย <laughs> กูกลายเป็นลุงซะแล้วโอ้โหเฮ้กูจะถามลุงซะหน่อยลุงแล้วถามว่าเกล็ดมังกรเนี่ยมันฟาร์มได้ที่ไหนเนี่ย
อ๋อมันอยู่ที่เกาะเฮดาตรงนู่นน่ะไปหาเอาหลานเลย
โอเคครับลุงแต่เอาไว้ก่อนละกันตอนนี้ผมจะมาถ่ายรายการถ่ายคลิปนะคุณลุงนะ
ลุงโอเคใช่ไหม
โอเคครับทุยเหี้ยกูงงเลยสัสเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะผมนะเรากลับมาอยู่กับรายการนะครับผมนะฮะเส้นทางสู่30ล้านของ Blox Fruits ของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นการที่เรานั้นจะเดินทางไปถึง30ล้านณขณะนี้กูแค่11ล้านนั่นเองนะคุณผู้ชม 3-4 เดือนแล้วนะครับผมนะฮะยังไม่ขึ้น12ล้านเลยนะครับผมนะฮะพอดีแบบว่าแบบฝีมือไม่ค่อยเข้าขั้นนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตหาผลก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนเราไปที่ไทซีก่อน อยู่ตั้งไกลเลยว่าเฮ้ยร้าน2ไม่ใช่ร้าน2 10 100 เมตรทุยพันกว่าเมตรนะครับผมนะฮะโอ้โหน่าจะไปเกาะนู้นหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ดูยิ่งไกลนะครับผมนะฮะน่าจะไปประมาณช่วงนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะต้องมาฝั่งนี้แน่นอนเลยนะครับผมนะน้องๆเฮ้ย เอ้า หุยเขาจะเอากับเราอะครับน้องๆไอ้หนู ช่วยลูกด้วยลูก <laughs> มึงอย่านะเฮ้ยอ้อ เดี๋ยวนะฮะ อ้าวมันมาว่ะเฮ้ยโอ้ my god ช่วยด้วยเฮ้ยเกาะนี้มัน400ว่ะกูจะมาหาผล ได้จะมาล่าค่าหัวก็ได้มาดิ มาดิ เอาเปล่า นี่เป็นไง นี่ปืนนี้กูก็มีผ้าเว้ยเอามาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ หลุดแล้วหลุดแล้ว โดน สามดาบใครบอกว่าไม่ตึง นี่ไงปุ้ง เรียบร้อยเอ้ยไม่โดน สามดาบกูปาดทีเดียว อ้า อุ้ยไม่โดนวะเช็ดเข้ ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยๆโอ้โหไม่ได้ตืออะไรให้เราหัวเจ้าสักทีกากขากทุยแม่งเอ้ยกูจะมาหาผลโอ้โหกูหามาตั้งนานยังไม่เจออีกแล้วเนี่ยโอ้โห200 เมตรละมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเฮ้ยโอ้โหเอ้ไม่ธรรมดาเลยครับผมนะน้องๆอันนี้ขนาดกูมีเครื่องหาผลนะเนี่ยยังหาไม่ค่อยจะเจอเลยแล้วถ้าใครที่มันแบบว่าไม่มีเครื่องหาผลมันหายังไงวะเฮ้ยถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะฮะที่อยากได้เครื่องหาผลราคาดีๆราคาถูกๆเดี๋ยวเรียนเชิญได้ที่ร้าน Bajodshop เลยนะครับผมนะรับกดผลปีศาจทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมนะฮะทุกขนาดทุกผลเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นราคาแพงราคาถูกกด1ผล2ผล3ผลหรือมากกว่า5ผลขึ้นไปก็ยินดีให้บริการนะครับผมนะตอนนี้ยิ่งโอ้โหราคา rate โคตรถูกเลยคุณผู้ชมและในที่สุดเนี่ยพี่ก็เจอผลปีศาจจนได้ผลสวนเตียนนี้โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดผลเพชรแต่ว่าแม่งโคตรถูกเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าดูซิเก็บได้เปล่าไอ้ชายแม่งเก็บไม่ได้ยัดแค่โอเคมาต่อกันนะผมนะเราจะมาเข้าสู่การเล่นเป็นทางด้านของผลพระแล้วนะครับผมนะเราจะทำการบวชชีเป็นพระพุทธรูปนะครับผมนะฮะ ผลพระสายดาบเดี๋ยวมาเจอกูหน่อยดิเป็นยังไงฮัลโหลเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นทางด้านข้างนอกดูเดือดมากเลยนะครับผมนะน้องๆเจอกูเจอกูเดี๋ยวขออนุญาตใช้ดาบคู่แป๊บหนึ่งนะครับผมนะน้องๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ออกมาเลยครับผมนะน้องๆมาอยู่ไหนอ้าวชิบหายกูแต่งตัวเสร็จปุ๊บแม่งหายไปไหนหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเอาว่ะเขามาทำอะไรตรงนี้ประชุมรัฐสภาหรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวทำหลายแกน้ำตาฉันดิโอ้โหมันเอากันจริงว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาดิ มาดิครับน้องๆมาดิโอ๊ยกูได้อะไรเข้ามาวะน่ะเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนแล้ววะกูได้มาคนนึงอ่ะเฮ้ย มึงเกรงใจผลพากูบ้างดิ อ่ะเรียบร้อย13 ล้านแตกโอ้ยเฮ้ยมีคนออกมาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย ปุ้งตาย อ้าวตะเฮ้ยเอาว่าพระกูก็พระเว้ยเอาว่า อ้าวเฮ้ยมันเป็นพระใส่ผลปะเนี่ยไอ้ชายกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง จะตีให้หลังหักเลยมึงดื้อเหรอ มาดิ มาดิกูไม่ได้กลัวหรอกครับน้องโดมึงฮาคิอะไรเยอะขนาดนั้น ตัดแม่งก่อน โหยฮาคิมึงเยอะไปเปล่าไอ้ชาย มาดิ โอ้โห มึงแรงไปเปล่าวะมึงแรงไปเปล่าวะ ตายเรียบร้อย ยังแปลงเป็นเผาไม่เสร็จเลยตายหาซะแล้วโอ้โหลูกว่าตึงอะไรอย่างงี้ไงคุณผู้ชมลองดูนี่ผมนะฮะเขาเรียกว่าฮาคิสีลุงโดยแท้ทรูนะครับผมนะฮะโอ้โหมาเป็นลุงเลยเบิงอะไรอะไรนายอะไรแพ้แล้วพานเหรอนายอ่ะมาดิมาอยากรู้จริงอ่ะใครเก่งกว่ากันมา อ่ะจะจะจะเฮ้ย เอาชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วอยู่ไหน เราต้องแปลงเป็นพระไล่ตีซะหน่อยซะละมั้งกูว่าแล้วเนี่ย มา อ๋อ อุ้ยเชี่ยแม่งเป็นพระสายผลได้ด้วย โดนกูโดนแน่มึงโดนกูแน่ ฮาคิมึงมีเท่าไหร่กูอยากรู้ มาดิมาดิจะหนีไปไหนกูไปเผาฟิตแมนเว้ยเอ้ย มาดิมึงจะหนีกูไปไหนกูถามจริงเหอะ กูฟันยับอ่ะบอกเลย เอาสักพักหนีกูซะแล้ว โอ้โห ฮัด สเต็ปว่ะ พระดีว่ะ มาเด้ มาเด้มาเด้ โอ้โหกูถามจริงมึงจะหนีกูทันได้ยังไงกูสายอะไรกูสายเผ่าเงือกเอ้ยเผ่าฟิชแมนเอ้ยไม่ใช่เผ่าอะไรวะ มันจะตายมันจะตายแล้ว มาเด้มาเด้มึงจะหนีไปไหน โอ้โหกีตาร์บุ๊กมึงนี่สุดยอดจริงๆเลย มาเด้ กูเผาฟิชแมนเอ้ยไม่ใช่เผาฟิชแมนกูหลงพูดอยู่แล้วเผาฟิชแมนเฮ้ยแตกจนได้อะครับน้องๆคือเป็นไงล่ะมันจะมาสู้เผ่ามิงกูได้ยังไงฮัลโหลโอ้โหเผ่าที่โคตรไวในการหนีอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นเผ่าปลาเผ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะเจอผลพาเข้าไปโอ้โหเละเป็นขี้เลยนะครับผมน้องๆชอบใจจริงๆเลยนะครับผมนะกับผลพาของพี่เลยครับคุณผู้ชมฮะโอเคในยุคนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับผมนะฮะในคลิปหน้าอยากให้พี่เอาผลอะไรมาราค่าหัวหรือว่าอยากให้พี่ใช้ดาบอะไรนะผมนะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องรอเวลาไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับน้องๆไปอะไรครับผมน้องๆครับ
So you're still thinking.